สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ อันนี้ก็คือ บอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สิมาแยกต้นพี่น้องออกจากกระถางใหญ่ ใส่แก้วพลาสติกพี่น้อง สิบสองอัน แบ่งลงแก้วพลาสติกไว้พี่น้อง อันนี้ เพื่อความสะดวกสบาย ฟอร์มก่อนนี่ก็มีอีกกระถางนึงพี่น้องเอ้ย อันนี้ กระถางนี้มันเยอะเกิน ก็เลยเอามาแยกออก งัดเอาเลย หน่อเยอะมากๆเลยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก กระดูกแดงสวยๆ ตอนนี้ลายเริ่มขาว ช่วงยังน้อยก็ลายออกชมพูเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มีชมพูบ้างเล็กน้อย แยกใส่จอกพลาสติกน้อยนี่แหละไว้พี่น้องเลย เพราะว่า แถวบ้าน ยังได้ขายง่ายๆก็ว่าแม่น ขายอยู่คนแถวบ้านนี่แหละ อันนี้ก็ปลูกง่ายขยายไว แตกหน่อเร็วพี่น้อง กระดูกแดงสวยๆเลยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก เสร็จแล้วก็รดน้ำตามเลยค่ะ แยกหน่อก็ง่ายๆพี่น้อง แยกต้น แยกต้นง่าย แต่ถ้ายากก็ต้องได้ไปล้างน้ำนะคะ เพราะว่าบางกอก็แยกยากเนาะพี่น้อง ต้องล้างน้ำ ถึงจะเห็นต้นเห็นเขี้ยวชัดเจน อันนี้ง่าย อันนี้ต้นใครต้นมันเลยค่ะ